พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่เราได้ยินกันบ่อย ท่านไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อความสุขสบายเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงอยู่เพื่อดูแล ปกป้อง และรักษาความดีบนโลกและสวรรค์ พระอินทร์จึงเปรียบเหมือนสัญลักษณ์แห่งการใช้บุญกุศล และความเพียรพยายามจนได้ผลสูงสุด สิ่งที่น่าสนใจคือ พระอินทร์มิได้เกิดมาเป็นเทวดาโดยอัตโนมัติ แต่เพราะบำเพ็ญทาน ศีล และทำความดีสะสมบุญมาเรื่อยๆ จนถึงขั้นสามารถไปเกิดเป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ได้ จุดนี้เตือนเราว่า ความดีที่ทำไม่เคยสูญหาย แม้เล็กน้อย ก็สะสมไปสู่สิ่งยิ่งใหญ่ได้เสมอ การรู้จักพระอินทร์มิใช่เพียงเพื่อจินตนาการ แต่เพื่อเตือนใจว่า ตราบใดที่ยังมีความดี ความเพียร และการเสียสละเพื่อประโยชน์ผู้อื่น เส้นทางของเราก็สามารถสูงส่งได้เช่นกัน